สวัสดีค่ะ วันนี้ครูยุ้ยมารีวิวนะคะ กาแฟแชป888 นะคะแชปกาแฟ coffee นะคะ ซึ่งกาแฟตัวนี้นะคะจะผสมคอลลาเจนนะคะ เชื่อว่าทุกคนนะคะ ดื่มกาแฟหลากหลายนะคะครูยุ้ยรีวิวตั้งแต่กาแฟนางบี กาแฟ WD Coffee และก็รีวิวกาแฟเซเว่นนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวกาแฟแชป888 นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าทุกคนนะคะชอบกาแฟแบบไหนและมันตอบโจทย์แบบไหนนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ มีคอลลาเจนด้วยนะคะทุกคน และมี L-Theanine ด้วยนะคะ แล้วก็ L-glutathione เรื่องผิวพรรณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคือ 1. การที่เราจะเลือกอะไรนะคะ 1. เราแพ้ไหม 2. มันถูกรสชาติถูกใจเราไหม 3. เรากินเพื่ออะไร นี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์ให้ทุกคนได้คิดก่อนที่เราจะดื่มกาแฟ อีกประเด็นหนึ่งคือฉันดื่มกาแฟได้ทุกๆยี่ห้อ เพราะว่าฉันชอบนะคะ คือที่รสชาติหรือทั่วๆไป อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ในการตัดสินใจในการสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะมาชงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ ชงเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมน้ำอุ่นๆนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ แต่ว่าครูยุ้ยเป็นคนที่ชอบทานน้ำเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้เห็นผลในเรื่องของผิวพรรณและการดื่มกาแฟรสชาตินะคะ ต้องใส่น้ำปริมาณที่น้อยๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขามีเทคนิคแชร์บอกมานั่นเองนะคะ ก็ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ สั่งผลิตภัณฑ์แชป888 Coffee นี้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ วันนี้ก็มารีวิวนะคะ ตามที่ตัวเองกินเลือกนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ